สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี สมาชิกกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชท อย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ เจอกันในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ติดตามข่าวสารกันครับ วันนี้มีเรื่องราวมาฝากกันเหมือนเดิมนะ เมื่อคืนนี้ ฟิลิเป้ คูตินโญ่ครับ ประเดิมสนามลงเป็นตัวสำรองให้กับแอสตันวิลล่า และก็มีส่วนร่วมกับ สอง ประตูนะ หนึ่งยิง หนึ่งจ่ายครับ ช่วยให้วิลล่าเนี่ยตามตีเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อ สอง ก็ต้องบอกว่าสำหรับแฟนบาร์ซ่าแล้วอาจจะเป็นทิศทางที่ดีนะ เพราะว่ามีโอกาสที่วิลล่าเนี่ยเขาจะใช้ออปชั่นในการซื้อขาดคูตี้ราคา สี่สิบ ล้านยูโรนะครับ ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ดีลต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ต่อไปสำหรับบิ๊กดีลที่บาร์ซ่าเนี่ยกำลังคาดหวังอยู่นะ มีถูกจับไปเชื่อมโยงกับเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ที่ก็เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่ง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันแล้วก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของคูตี้ด้วยนะครับเรื่องของเดมเบเล่ก็มีเหมือนกันนะ เป็นข่าวที่หลายคนฟังแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกโกรธแล้วก็ไม่พอใจนะ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับ เชลซียื่นข้อเสนอขอซื้อแฟรงกี้เดยองจริงหรือเปล่า แล้วในมุมของฝั่งบาร์ซ่าณเวลานี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่เดยองก็ยังไม่สามารถคืนฟอร์มเก่งของตัวเองได้ มีโอกาสเกือบจะได้เซ็นสัญญากับดูซานวลาโฮวิชเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบ นะสำหรับบาร์ซ่าด้วยนะครับ เดี๋ยวมีมาฝากเรื่องนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันเหมือนเดิม ก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อน ใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่า แนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ในช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ ยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม ขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสีย ลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักและกู๊ดบาย สิบเก้า สมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัส มีส่วนผสมของกระชายขาวและถั่งเช่า สั่งซื้อในช่องทางเดียวกันครับ เรื่องแรกครับก็มาดูการเดบิวต์ที่เหมือนฝันของคูตี้นะ เมื่อวานนี้ก็เปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังนะ หลังจากที่วิลล่าเนี่ยโดนแมนยูนำอยู่ศูนย์ประตูต่อสองครับ ลูกแรกคูตี้มีส่วนในการส่งให้กับเพื่อนยิงไล่มาเป็นหนึ่งต่อสอง แล้วก็ ลูกที่สองเนี่ยยิงเองเลยนะในช่วงท้ายเกมครับตีเสมอ สอง ประตูต่อ สอง ก็เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามนะเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมบอกผมมีความสุขที่ได้กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะผมก็คิดถึงลีกแห่งนี้แล้วก็หวังว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นตัวหลักแล้วก็ทำผลงานกับวิลล่าได้ดีต่อไปถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเพราะว่า อย่าลืมนะว่าบาร์ซ่าต้องคาดหวังในในการเซ็นถาวรของคูตี้ด้วยนะครับราคา สี่สิบ ล้านยูโรเนี่ยเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างสูงเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยผมเคย มีครั้งหนึ่งที่ประเมินราคาคูตี้นะผมบอกว่าคูตี้เนี่ยยังพอขายได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ล้านยูโรแล้วตอนนั้นโอ้โหผมโดนด่ายับเลยบอกโห หวังสูงไปหรือเปล่าฟอร์มแบบนี้เนี่ยสิบล้านยี่สิบล้านก็ก็รู้แล้วนะครับคือถ้าเซ็นสี่สิบล้านยูโรจริงๆโอเคว่ามันขาดทุนแน่นอนครับเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยซื้อไปจากลิเวอร์พูลหนึ่งร้อยสี่สิบล้านยูโรนะเป็นสถิติสโมสรแต่เวลามันก็ผ่านมานานแล้วครับมันก็มีเรื่องของค่าสึกหรอค่าช่วงอายุของคูตี้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นบวกกับฟอร์มการเล่นที่มันก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างเหมือนเดิมถ้าได้สี่สิบล้านเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นเม็ดเงินที่น่าพึงพอใจก็ขอให้คูตี้รักษาฟอร์มเก่งมันก็เป็นประโยชน์กับทั้งตัวของคูตี้เองแล้วก็กับบาร์ซ่าด้วย นะซึ่งถ้าเกิดท้ายที่สุดแล้ววิลล่าใช้ออปชั่นเซ็นถาวรกับคูตี้จริงๆครับบาร์ซ่าเนี่ยสามารถคาดหวังถึงเม็ดเงินในระดับหนึ่งร้อยสิบล้านยูโร ในช่วงซัมเมอร์นี้กับสามดีลที่ปล่อยยืมตัวอยู่ณตอนนี้ครับ หนึ่ง คูตินโญ่ สี่สิบ ล้าน สอง อองตวนกิสมัน สี่สิบ ล้าน แล้วก็สามคือตินเกา สามสิบ ล้าน กับกิสมันกับแอตมาดริดเนี่ยไม่น่าห่วงเพราะว่าเงื่อนไขการเซ็นถาวรเนี่ยมันจะเป็นแบบบังคับถ้าเกิดกิสมันลงสนามให้กับตาหมีเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโปรแกรมลงแข่งแต่ว่าเอ่อ ออปชั่นเนี่ยมันจะไปสิ้นสุด ในในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าบาร์ซ่าก็สามารถสำรองจ่ายเงินส่วนนี้ไปก่อนได้ ถ้ารู้ว่าแอตมาดริดเนี่ยยังไงเขาก็จะเซ็นขาดกับกิสมันอยู่แล้ว สี่สิบ ล้านบาร์ซ่าจ่ายออกไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้กลับคืนมาจากแอตมาดริด ส่วนตินเกาโอกาสแนวโน้มก็ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าคนที่มีข่าวจะโดนปล่อยตัวของฝั่งวูฟแฮมตันเนี่ยคืออาดามาตราโอเร่ก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยเก็บตินเกาเอาไว้ใช้งานสามสิบ ล้าน แล้วก็คูตี้ สี่สิบ ล้าน รวมเป็น หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโร แล้วพอมันเป็นแบบนี้ครับ มันก็นำไปสู่การที่เช้าวันนี้ หนังสือพิมพ์ของกาตาลันทั้งสองฉบับครับ มุนโดเดปอร์ติโบ รวมไปถึง ดิอาบริโอสปอร์ต เนี่ย เอารูปของ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ เนี่ยขึ้นบนหน้าหนึ่งนะ ทั้งสองสื่อเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ คาดคาดเดากันว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะมีเงินมากเพียงพอในการจะไปเซ็นสัญญากับฮาแลนด์เพื่อต่อกรกับทีมอื่นๆนะมีคู่แข่งเยอะอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วแมนซิตี้แมนยู เปแอสเช นะครับตรงจุดนี้เนี่ยสื่อทั้งสองสื่อคือยังไม่ได้มีข้อมูลใหม่อะไรแต่ก็ออกมา confirm ว่าบาร์ซ่าเอาแน่ในดีลของฮาแลนด์เนื่องจากมีโอกาสจะได้ค่าตัวจากสามดีลที่ผมว่าไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ตัวของฮาแลนด์เนี่ยไม่ปิดโอกาสหลายคนบอกว่าฮาแลนด์ไม่มาหรอกบาร์ซ่าโอ้โหตกต่ำแบบนี้ใครจะมาคือบางคนก็ไปคิดแทนนักเตะนะคือเขาก็มองว่าบาร์ซ่าอยู่ในระดับ tier เดียวกับเรอัลมาดริดแล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยเขาอยากจะมาเป็นผู้นำในโปรเจกต์ เกี่ยวกับโครงการกีฬาในอนาคตระยะยาวด้วยซึ่งถ้าถามว่าเป็น S ของทีมเนี่ยบาร์ซ่าก็ตอบโจทย์ส่วนฝั่งของมาดริดเนี่ยเขาไปโฟกัสในดีลของคิลิยันเอ็มบัปเป้อยู่ซึ่งดีลเอ็มบัปเป้มันก็ยังไม่แบเบอร์นะครับเพราะว่ามีข่าวมาเหมือนกันว่า เปแอสเชเนี่ยวางแผนจะต่อสัญญาระยะสั้นกับเอ็มบัปเป้เพื่อไม่ให้เสียนักเตะไปแบบฟรีๆสมมติเอ็มบัปเป้ต่อสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีเนี่ยมาดริดก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการจะไปคว้าตัวเอ็มบัปเป้จาก เปแอสเช อาจจะไม่แพงอาจจะแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านยูโรแต่มันก็เป็นเงินที่ต้องลงทุนนะครับส่วนฝั่งบาร์ซ่าตอนนี้แทบจะไม่มีตำแหน่งไหนที่ควรเสริมถ้าให้นึกนะ หลักๆมีกองหน้ากับแบ็กซ้ายแล้วก็อาจจะเป็นผู้รักษาประตูอีกสักคนหนึ่งแต่ว่าแบ็กซ้ายกับนายด่านเนี่ยมันใช้เงินไม่เยอะครับอย่างโคเซ่กาย่าที่รายงานไปเมื่อวานสื่อบอกว่าค่าตัวเนี่ยอาจจะ แค่ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวสำรองที่มาเป็น backup ให้กับแทเซเกนดังนั้น จุดมุ่งหมายหลักๆของบาร์ซ่าคือการมุ่งเป้าไปที่กองหน้าระดับ big name ครับเพื่อเข้ามาแก้ปัญหาในสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เรื่องของการจบสกอร์แล้วเฮอร์ลิง เบลฮาแลนด์เนี่ยก็เป็นคนที่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้นะแต่ว่าก็ต้องรอดูกันต่อ นะหนึ่งร้อยสิบล้านยูโรได้มาโอเคว่ามันอาจจะมีค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าที่ต้องจ่ายให้กับคุณพ่อฮาแลนด์ต้องจ่ายให้กับไลโอล่าเอเย่นส่วนตัวแต่ว่าไอ้เงินคอมมิชชั่นเนี่ยมันมันไม่ต้องจ่ายทันที แต่ค่าตัวที่ต้องให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยมันต้องมันต้องจ่ายเลยนะครับไอ้พวกค่าอื่นๆเบ็ดเตล็ดเนี่ยมันไปคุยนอกรอบแล้วก็มันก็ไปค่อย จ่ายชำระกันภายหลังได้ อันนี้มันไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับ หลักๆของเราคือต้องหาเงินมาจ่ายค่าตัวให้ได้ก่อน ค่าฉีกสัญญากับทางดอร์ทมุนด์ แล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ย อย่างที่บอกเดี๋ยวภาระ เรื่องของ salary cap เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นในฤดูกาลหน้า เพราะว่ารายได้ที่มันเข้าสู่สโมสรในปีนี้มันเเริ่มดีขึ้นแล้ว นะครับ อีกจุดหนึ่งที่เมื่อวานนี้นะซึ่งสื่อนำเสนอเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของสปอนเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดลิงก์สักครู่หนึ่งนะ เมื่อวานนี้ ทางมุนโดเดปอร์ติโบครับเขารายงานบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยอยู่ระหว่างการ เจรจานะเร่งดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของผู้สนับสนุนใหม่นะที่จะเข้ามา support สโมสร ไม่ว่าจะเป็นทั้งสปอนเซอร์คาดอกนะซึ่งจะเข้ามาแทนราคูเตนแล้วก็มีสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาตั้งชื่อสนามคัมป์นูนะครับโปรเจกต์นี้มีความสำคัญแล้วก็บอร์ดบริหารเนี่ยจะเร่งดำเนินการให้เสร็จสิ้นครับภายใน ภายในไม่กี่สัปดาห์ถัดจากนี้ ตอนนี้ ทาง ไนกี้ครับผู้ผลิตเสื้อแข่งให้กับบาร์ซ่าเนี่ย เขา เขาเร่งมาแล้วบอกว่าเฮ้ยบาร์ซ่ารีบหาข้อสรุปสักทีเกี่ยวกับสปอนเซอร์คาดอก คือถ้าคุณจะไม่ต่อสัญญากับราคูเตนแล้วเนี่ยคุณให้เราทราบได้ไหมว่าเจ้าใหม่ที่จะเข้ามาลงแทนเนี่ยจะเป็นใคร เพราะว่า ไนกี้เขาต้องดำเนินการผลิตเสื้อ นะของบาร์ซ่าในฤดูกาลหน้าแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้สปอนเซอร์คาดอกเนี่ยเขาก็ผลิตเสื้อขายไม่ได้ นะครับ อันเนี้ยก็ก็บาร์ซ่าต้องเร่งดำเนินการ แล้วนอกเหนือจากนั้นครับบาร์ซ่าจะมีการขายโปรเจกต์ต่างๆ เกี่ยวกับเอสไปบาร์ซ่านะที่สโมเอ่อ สนามกำลังก่อตั้งอยู่นะในโปรเจกต์การก่อสร้างสนามเนี่ย มันจะมี community ต่างๆ มีบาร์ซ่าสตูดิโอ มีบาร์ซ่าอะคาเดมี่ มีบาร์ซ่าอีสปอร์ตคอมเพล็กต่างๆเนี่ยอยู่ในสนามนะครับเป็นแบบครบวงจร ซึ่งแต่ละแหล่งเนี่ยมันก็จะต้องมีสปอนเซอร์เข้ามาหนุนด้วย อย่างบาร์ซ่าสตูดิโอก็จะต้องมีสปอนเซอร์นะเข้ามา เดี๋ยวจะหาข้อสรุป ซึ่งจะมีเม็ดเงินเนี่ยไหลเวียนเข้าสู่สโมสรในระดับแบบไม่ต่ำกว่า สองร้อย สามร้อย ล้านยูโร ซึ่งผมยังไม่รู้นะว่าเงินที่จะแบ่งสัดส่วนเอามาเพื่อใช้สำหรับการเสริมทัพเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่แต่มันมีแน่นอน นะครับ มันก็เลยทำให้สื่อเนี่ยเอารูปของฮาแลนด์ขึ้นหน้าปกหนังสือพิมพ์ในเช้าวันนี้นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของดูซานวาลาโฮวิชโอ้โห น่าเจ็บใจนะ คือบาร์ซ่าเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมามันมีกรณีแบบเนี้ยหลายต่อหลายครั้งคือการพลาดเซ็นสัญญากับนักเตะ ชื่อดัง ยกตัวอย่างเช่นย้อนกลับไป นะครั้งหนึ่งบาร์ซ่าเนี่ยเคยเลือกเซ็นสัญญากับ เควิน ปรินซ์บัวเต็งแทนที่จะเป็นฮาแลนด์ตอนนั้นโอ้โหเป็นข่าวกระแสฮือฮามากนะผมก็เคยเขียนลงไปในเพจฮาแลนด์เนี่ยเป็น ดาวรุ่ง อยู่ในตอนนั้น นะเอ่อน่าจะอยู่กับเอ่อเรดบูลซาลซ์บวกนั่นแหละ เป็นดาวรุ่งอยู่แล้วบาร์ซ่าต้องการได้ศูนย์หน้าเพื่อเข้ามาช่วยเหลือหลุยส์ซัวเรสที่มีอาการบาดเจ็บ แต่ปรากฏว่า ไม่เอาฮาแลนด์ครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์ยังน้อยนะบาร์ซ่ามองว่า อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวอยากจะได้คนที่เอาเข้ามาแล้วมันใช้งานได้ทันทีก็เลยหันไปหาปรินซ์บัวเต็งเอามาก็ไม่ได้ยิงประตูสักลูกเดียว <laughs> นะครับถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด วันนี้มาอีกแล้วครับข้อมูลจากหลุยส์ เอฟ โรโคนักข่าวของมาก้าบอกว่าย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ บาร์ซ่ามีโอกาสจะเซ็นสัญญากับวลาโฮวิช ในราคาเพียงแค่ สิบแปด ล้านยูโรแต่บาร์ซ่าปฏิเสธเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ ครับเอริก อบิดัลเนี่ยได้พบกับเอเย่นของวลาโฮวิชนั่นก็คือดาโกลิสติกครับ แล้วก็ เอเย่นเนี่ยเสนอ วลาโฮวิชให้กับบาร์ซ่าเป็นการยืมตัวครับพร้อมกับออปชั่นสามารถซื้อขาดได้หลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นแบบบังคับซื้อนะ obligation ในราคา สิบแปด ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว นะเอเย่นเสนอให้เลยบอกเนี่ยคุณเอาไปยืมตัวก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวรอดูฟอร์มนักเตะหนึ่งซีซั่นเต็มๆถ้าเกิดว่าคุณประทับใจคุณเซ็นได้ทันที สิบแปด ล้านยูโรบาร์ซ่าก็มานั่งพิจารณาครับ คือวาลาโฮวิชเนี่ยเล่นดีมากก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะตามที่สื่อบอกแต่พอเข้าสู่ช่วงปี สองพันยี่สิบ เรื่อยมาเนี่ยฟอร์มเขาตกลงไปครับ จนจบฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ในช่วงหลังครึ่งซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ยฟอร์มเขา drop ลงบาร์ซ่าก็เลยเลือกที่จะไม่เอาครับไม่ใช้เงื่อนไขตามที่เอเย่นเสนอให้ นะแล้วก็พับ ข้อตกลงไปปรากฏว่าในปีนี้ผ่านมาหนึ่งปีเต็มๆครับวลาโฮวิชแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวยิงในเกาโชเซลาตอนนี้นะสามสิบเจ็ดประตู ในฤดูกาลนี้ครับถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆแล้วก็กระโดดค่าตัวจาก สิบแปด ล้านยูโรเนี่ยขึ้นไปเป็น เจ็ดสิบ ล้านยูโรในเวลานี้ คือมันก็น่าผิดหวังนะ แต่ว่าใครมันจะไปรู้ถูกไหมแต่ตอนนั้นเนี่ยคือนักเตะยังไม่ได้แสดงให้เห็นถึง potential ที่จะเก่งได้อะบาร์ซ่าก็เลยไม่เอาดีกว่า ปรากฏพอผ่านไปแค่ปีเดียวเนี่ยเกิดเปรี้ยงป้างขึ้นมา อันนี้มันก็มันก็พูดยากอะมันก็ต้องโทษทีมแมวมองด้วย จะใช้คำว่าตาไม่ถึงหรือเปล่าก็อาจจะส่วนหนึ่งนะ แล้วมันเกิดขึ้นกับบาร์ซ่าหลายต่อหลายครั้งแล้ว แต่ว่า ไอในดิวที่มันตาถึงเนี่ยมันก็มีไงมันพอมันเอามาหักล้างกันแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเอ้ยมันจะไปด่าทีมแมวมองมันก็ด่าได้ไม่เต็มปาก เพราะว่าไอคนที่มันดึงมาแล้วประสบความสำเร็จที่เป็นแบบโนเนมเลยอ่ะในอดีตมันก็มีหลายต่อหลายคน นะครับก็เอาเป็นว่าโชคชะตามันอาจจะไม่ได้มาบรรจบกันนะนี่ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของบาร์ซ่าลองลงมาจากฮาแลนด์ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฮาแลนด์ก็อาจจะต้องไปลองเสี่ยงวลาฮวิชดูแต่ว่าก็หลายสโมสรต้องการตัวครับตอนนี้เต็งหนึ่งเลยนะเขาให้เป็นอาร์เซนอลครับ อืม มาดูเรื่องราวของเดมเบเล่ที่จะทำให้ทุกคนกำหมัดนะ <laughs> หรือว่า หรือว่าโกรธได้เมื่อวานนี้ทางเคราโดเมโลครับสายข่าวของ อาร์ เอ ซี วัน เขาก็ไปนั่งพูดใน Twitch ของตัวเองซึ่งหลังๆต้องให้ แหล่งข่าวของโรเมโลจริงๆนะ very good ครับเขามีความแม่นยำค่อนข้างสูงคือไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาไปได้รับการติดต่อจาก วงนอกวงในที่ไหนมาแต่เนื้อหาหลังๆเนี่ยโอ้โห คือสื่อเขายกให้เป็นแบบระดับ tier หนึ่งอะตั้งแต่ที่เขาทำรายการของตัวเองใน Twitch เขาก็มีความแม่นยำค่อนข้างสูง โรเมโลเนี่ยบอกเอาไว้เลยนะครับบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้บาร์ซ่าจะ เร่งดำเนินการแก้ไขครับเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ของเดมเบเล่ให้เร็วที่สุด เบื้องต้นเนี่ยสโมสรแจ้งเตือนกับนักเตะไปแล้วว่า เดี๋ยวเราเนี่ยจะเพิกถอน ข้อเสนอในสัญญาฉบับใหม่ที่เรายื่นให้ไปแล้วนะเพิกถอนในที่นี้คืออะไรบาร์ซ่าเนี่ยยื่นไปแล้วนะคือ เอ่อฝั่งเอเย่นแล้วก็ตัวเดมเบเล่รับรู้แล้วว่าบาร์ซ่าเนี่ยเสนออะไรไปให้ สักพักหนึ่งแล้วนะตั้งหลายเดือนแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ตอบรับทีเนี้ยบาร์ซ่าจะเพิกถอนคือยกเลิกแล้วไอ้ที่ยื่นให้ไปเนี่ยไม่เอาแล้วถ้าคุณไม่ต่อก็ไม่ต่อแล้วก็อยู่ไปเลยจนจนหมดสัญญา เบื้องต้นบาร์ซ่าต้องการที่จะปล่อยเดมเบเล่ออกไปในเดือนมกราคมนี้ถ้านักเตะไม่ต่อสัญญาแต่เดมเบเล่เนี่ยได้แจ้งผ่านเอเย่นของเขาแล้วว่าเขาจะไม่ย้ายทีมในเดือนมกราคม แล้วก็จะไม่ตอบรับสัญญาใหม่ที่บาร์ซ่าเสนอให้ด้วยเพราะว่าไอ้เงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยมันน้อยเกินไป โรเมโรบอกว่าเรามาฟังกันนะครับสิ่งที่เดมเบเล่ต้องการ คือ ค่าเหนื่อยสองร้อยล้านยูโรในระยะเวลาห้าปีครับของสัญญา นะต้องการต่อเพิ่มห้าปีแล้วขอค่าเหนื่อยเบ็ดเสร็จเนี่ยในห้าปีนี้คือสองร้อยล้านยูโร หารออกมาก็ตกปีหนึ่งเนี่ยสี่สิบล้านยูโรครับ สี่สิบล้านยูโรต่อปีสัปดาห์ละ เจ็ดแสนเจ็ด ปีละสี่สิบล้านสัปดาห์หนึ่งคือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ครับ นี่คือตัวเลขค่าเหนื่อยที่เดมเบเล่ต้องการและเรียกร้องจากบาร์ซ่าคือเป็นค่าเหนื่อยที่รวมภาษีแล้วนะถ้าเกิดหักภาษีออกเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณ สี่เกือบห้าแสนที่เดมเบเล่จะได้แบบเน้นๆเลย บวกกับค่าคอมมิชชั่นครับอีกยี่สิบล้านยูโร นะแบ่งให้เอเย่นสิบล้านแล้วก็ตัวของเดมเบเล่เป็นเอ่อเงินกินเปล่าในการจรดปากกาต่อสัญญาอีกสิบล้านแบ่งกันไปคนละครึ่งซึ่ง จำนวนเงินขนาดนี้ บาร์ซ่าให้ไม่ได้ครับต่อให้อยากให้ก็ให้ไม่ได้ด้วยข้อจำกัดปัญหาทางการเงินต่างๆที่กำลังประสบอยู่ตอนนี้ บาร์ซ่าก็เลยบอกกับตัวแทนไปบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ต่อสัญญา เราก็จะไม่ให้คุณเล่นนะ คุณก็จะ เอ่อ โดนดองอ่ะว่าง่ายๆเอาภาษาบ้านๆอ่ะคือบาร์ซ่าก็จะดองเดมเบเล่ครับไม่ส่งลงสนามจนจบฤดูกาลเพื่อเพิ่มความยากในการหาต้นสังกัดใหม่ให้กับตัวนักเตะ เอเย่นบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน เป็นเรื่องของการบริหารจัดการภายในทีม คือถ้ามันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยผมว่าบาร์ซ่าแก้ปัญหาได้นานแล้ว เรื่องเงินแหละเอเย่นก็รับ ก็ยอมรับมาเถอะนะครับคือคือถ้ามันเป็นถึงขนาดนี้ มันอาจจะทำให้คิดได้แล้วนะว่า เดมเบเล่เนี่ย น่าจะเป็นคนเรียกร้องเอง เท่านั้นไม่พอครับโรเมโรขยายความเพิ่มเติมด้วยประโยคที่ฟังแล้วแบบเจ็บจี๊ดเลย โรเมโรบอกว่าเดมเบเล่เนี่ยถือว่าตัวเองเป็นนักเตะระดับ World Class แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องจากบาร์ซ่าเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับแล้ว เขาแจ้งสโมสรผ่านเอเย่นว่าเขาจะไม่ย้ายทีมในเดือนมกราคมหรือจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ภายใต้เงื่อนไขที่บาร์ซ่าเสนอให้ โอ้โห คือถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะ ผมจะมองเดมเบเล่ในแง่ลบไปทันที ที่ผ่านมาก็ ก็ไม่โอเคอยู่แล้วอะที่ผ่านมาก็ฟอร์มยังไม่ดีอยู่แล้วอะ แล้วมาเจอเรื่องนี้เข้าไปอีกมันก็ยิ่งกลายเป็นแง่ลบเข้าไปใหญ่เลยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคาเบียมิเกลก็นำข้อมูลของโรเมโรไปขยายความต่อด้วย นะครับบอกว่าคนที่จะจัดการในดีลนี้แบบเด็ดขาดเนี่ยคือมาเตอู อาเลมานีผู้อำนวยการสโมสรบาร์ซ่านะอยากจะให้มันจบเร็วๆครับไม่ให้ยืดเยื้อเพื่อที่จะได้มองช็อตมองข้ามช็อตไปถึงอนาคตแล้วว่าถ้าเกิดเราไม่มีเดมเบเล่แล้วเนี่ยเราจะต้องหาใครที่เข้ามาเสริมทัพตรงจุดนี้บ้างจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นยังไง นะครับคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะได้ข้อสรุป มาดูเรื่องราวของแฟรงกี้เดยองกันบ้างนะเมื่อวานนี้ Daily Mail ครับสื่อของอังกฤษรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยยื่นข้อเสนอครั้งแรกมาให้กับบาร์ซ่าแหละที่สามสิบสามล้านปอนด์หรือสี่สิบล้านยูโรครับเพื่อขอซื้อแฟรงกี้เดยองแต่ปรากฏว่าพอเข้ามาอ่านเนื้อเต็มนะใน เว็บไซต์ของ Daily Mail เนี่ย เขาดันไป according ครับหรือว่าไป report ข่าวเนี่ยมาจากเอลนาซิอองนาวซึ่งสื่อเนี้ยผมย้ำเตือนกับทุกคนนะครับว่ามันไม่ใช่สื่อ ที่นำเสนอข่าวกีฬา แต่เป็นสื่อที่แบบ นำเสนอข่าวทั่วไปแล้วมีกีฬาเป็นหนึ่งใน section นะซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลหรือว่าแหล่งข่าวหรือว่าเอ่อเนื้อหาที่เขานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของกีฬามันก็จะลดความน่าเชื่อถือลงไป นะเป็นสื่อที่อยากจะเขียนอะไรก็เขียนไปถามแฟนบอลทีมอื่นก็ได้ครับเจอกันหมดไอชื่อสื่อเนี้ยโอ้โหแม่งขึ้นชื่อมาก นะเขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะทำการปฏิเสธข้อเสนอสี่สิบล้านยูโรที่เชลซียื่นมาให้เนื่องจากต้องการค่าตัวมากกว่านี้แล้วก็มีทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยที่ จับตาดูอยู่ด้วยนะก็คืออยากจะได้เดยองเนี่ยไปร่วมทีมเช่นกัน นะครับปัดข่าวไปก่อนเลยซึ่งโรมาโน่เนี่ยก็ออกมา confirm ครับบอกว่าตอนนี้ ไม่มีการยืนยันใดๆว่าเชลซียื่นข้อเสนอไปให้กับเดยองจริงๆบาร์ซ่ายังไม่ได้รับ อะไรที่เป็นทางการนะยังไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยครับตอนนี้เชลซีเขาไปโฟกัสกับที่ตำแหน่งฟูลแบ็กมากกว่า ก็เป็นอัน ปัดตกไปครับสำหรับข่าวนี้คือลือแบบลือโคตรๆคือบาร์ซ่าซื้อเดยองมาเนี่ยรวม add-on แปดสิบหกล้านยูโรนะคือต่อให้มีปัญหาทางการเงินอะไรก็ตามแต่จะมาขายนักเตะที่ ถามว่าเดยองฟอร์มตกก็จริง แต่คือเขาไม่ได้เป็นนักเตะที่แย่ และเขาก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่ที่หมดสภาพแล้วอ่ะ เข้าใจปะ เขาเป็นนักเตะที่เป็นตัวหลักได้ แล้วก็อายุเนี่ยเพิ่ง ยี่สิบสี่ ปี ดังนั้นบาร์ซ่าต่อให้ขายขาดทุนน่ะ มันต้องไม่ขาดทุนแบบครึ่งหนึ่งแบบนี้ครับ อย่างต่ำเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านต้องขายได้ครับ สำหรับเดยองถ้าเกิดอยากจะขายจริงๆ แต่มันก็ไม่ใช่ครับ บาร์ซ่าก็ยังไม่ได้มีความคิดจะขายขนาดนั้น อย่างที่ผมเคยรายงานไปแล้วข่าวเนี่ยพอมันมีข่าวลือออกมา วันนี้ทางโรเจอร์โทเรลโยสายข่าวของมุนโดเดปอร์ติโบเนี่ยเขาก็ออกมา confirm อีกทีว่าชาบีเนี่ยไม่ได้มีความคิดที่จะปล่อยตัวเดยองเลยนะ เนื่องจากมองว่านักเตะเนี่ยยังเป็นส่วนสำคัญครับของโปรเจกต์สำหรับชาบี เนื้อหาของมุนโดเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าชาบียังคงเชื่อมั่นในตัวของเดยอง แล้วก็กำลังหาวิธีครับเพื่อทำให้เขาเนี่ยกลับมามีความโดดเด่นภายในทีมอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นโอกาสที่เดยองจะย้ายทีม โดยเฉพาะในซัมเมอร์หรือว่าในตลาดเดือนมกราคมนี้เป็นไปได้น้อยมากๆ ยกเว้นเสียแต่มีข้อเสนอในระดับที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ยื่นเข้ามา ซึ่งไอ้คำว่าไม่สามารถปฏิเสธได้เนี่ยมันต้องไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเงินค่าตัวที่บาร์ซ่าไปซื้อมาจากอาแจ็กซ์นะครับ แล้วสัญญาของเดยองเนี่ยเหลือถึงปี สองพันยี่สิบหก อ่ะ เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ไป สัญญาเหลืออีกห้า สี่ปี ห้า ปีอะครับ แล้วจะให้มาขายถูกๆมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเวลาเรารับฟังข่าวเราต้องฟังหูไว้หูด้วยนะครับ ส่วนเดยองอีกคนนึง ลุคเดยองครับ แม้ว่าจะกลับมาโชว์ฟอร์มดีแล้ว แต่สื่อก็ระบุนะครับว่าอนาคตเขาก็ยังไม่แน่นอนครับ ยังมีโอกาสที่จะย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้ ถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าสามารถไปหากองหน้าตัวใหม่เข้ามาทดแทนได้นะครับในขณะที่มาร์ตินเบรดเวทครับ ก็หลายคนรอคอยนะวันที่เขาจะกลับมาลงสนาม ตอนนี้กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วน่าจะได้เห็นภาพกันแล้ว แต่ว่าจะกลับมาลงเล่นได้จริงๆเนี่ยคือช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็คือเกมกับแอตเลติโกมาดริดนะครับในวันที่ หก กุมภาพันธ์ เบรดเวทน่าจะกลับมาได้นะอีกสองนัดโกปาเดเลกับเกมลีกกับอาราเบสน่าจะยังไม่มีชื่อนะต้องเรียกความฟิตไปก่อนเพราะว่าเจ็บไปนานครับ สี่ เดือนเต็มๆสำหรับเบรดเวทนะอีกข่าวหนึ่งปิดท้ายครับบาร์ซ่าเนี่ยก็ส่งทีมสเกลไปตามดูฟอร์มนะของเอนริกเฟลิเป้โมเรล่าเดอซูซ่าครับแนวรุกวัย สิบห้า ปีของพาลเมรัสคนเนี้ยนะก็ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน wonderkid ที่น่าจับตามองครับของบราซิลคนต่อไป สไตล์การเล่นเนี่ยเขาบอกเหมือนเอ่อ โรมาริโอผสมกับโรโดอาร์ไนมีความพริ้วไหวเล่นได้สองเท้าแข็งแกร่ง ดุดันโอ้โหคือมึงเป็นตัว edit ปะเนี่ย <laughs> มึงเป็นการผสมของโรมาริโอกับโรโดอาร์ไนเนี่ยนะครับ ผลงานกับทีมเยาวชนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนัดยิงไปหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดประตู <laughs> นะครับ ทีมที่ติดตามดูอยู่เนี่ยหลักๆมีเรอัลมาดริดแมนซิตี้แมนยูลิเวอร์พูลแล้วก็เปแอสเช นะแล้วก็มีบาร์ซ่าเป็นหนึ่งในนั้นด้วย นะแต่ว่า ก็ยังยังแค่ตามดูอยู่ครับยังไม่ได้ว่าจะดึงมาร่วมทีมแน่ๆนะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะนี่คือข่าวที่เอามาฝากในวันนี้นะครับครบถ้วนอัดแน่นเหมือนเดิมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะส่วนก็กลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับบอลเนี่ยกว่าจะกลับมาเตะอีกทีนึงเนี่ยโอ้โหกลางสัปดาห์เลยนะฝากติดตามด้วยแล้วก็เจอกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ